โอเคกราบสวัสดีครับ ก็วันนี้ คือวันนี้ ไม่ได้ไปทำคลิปรีวิวเหยื่อนะครับ ก็ วันนี้จะมาขายของครับเนี่ยตก วันนี้จะมาขายของ คืออันแรกมาอันแรกเลย อันแรกมาถูกใจสายกลัวเชื้อโรคเลยครับ เป็น เหยื่อยางกระสูบซื้อไปแถมเจลแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยครับโอเคฮะ ตอนนี้อยู่ที่ราคา250 บาท ไม่รวมค่าส่งมารับเอง ตัวนี้ กิฟตีปลอม5 บาท 5 บาท 5 บาทเท่านั้น ไม่รวมค่าส่งมารับเอง เอาตัวไหนดี เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน ตัวนี้ กบยางใบปิ้น75 บาทตัวละ75 บาท สนใจ วอล์กอินมาได้ ตัวนี้ ตอบโจทย์คนชอบตีกบยาง ถัดไปตอนนี้ ตัวนี้เหมือนกันแต่ตัวนี้จะใหญ่กว่า เป็นสีส้มลายเสือ เป็น กบยางใบปิ้นเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นค่ายของแก้จน ตัวนี้ก็แก้จนกัน มา ตัวนี้ก็ เอา สองชุดนี้จะเป็น ชุดตามสภาพการใช้งาน ตัวนี้ก็ หนอนยาง ก็พังแล้วแหละ กบยาง ขาตีน้ำก็เริ่มเก่าแล้วล่ะ ตอนนี้ขายในราคา ไม่อยากขายแพงอ่ะมันเก่าแล้วอ่ะ ขายในราคา25 บาทก็แล้วกันนะครับ ส่วนตัวนี้เหมือนกัน ไอตัวนี้ทำเองกับไอตัว นี้แหละ ซื้อเข้ามาครับตอนนี้ไอโดน ทดสอบครั้งเดียว ทดสอบ ก่อนขายก็ โดนไอช่อนใหญ่ครับ ขาขาดเลยตอนนี้โปรตามสภาพการใช้งานครับสภาพตามการใช้งาน ตอนนี้ราคาอยู่ที่15 บาทแล้วกันโอเค สำหรับใครที่ อยากได้กล่องตัวนี้ฮะ อยากได้กล่องตัวนี้ ก็เดี๋ยวมีตัวใหม่ให้ครับเดี๋ยวมีตัวใหม่ให้ก็ ตัวนี้จะขายในราคา 130 บาทครับ 130 บาท โอเค แต่ตัวนี้ จะขายเหมือนกันครับ 50 บาท ลืมบอกไป ทุ่นตัวนี้เดี๋ยวตก ตัวนี้ ขายในราคา 10 บาท แล้วแต่ใครจะซื้อไม่ซื้อนะ วันนี้กล่องตัวนี้ขายในราคา 50 บาท โอเค ตัวเบ็ด นะครับ ตัวเบ็ด กล่องละ 50 บาท 100 ตัว นี่ มีอะไรอีก สาย PE 130 บาท แต่ตัวนี้ เป็นตัวอย่างเฉยๆแต่พอมาใช้แล้วเป็นสีขาว เดี๋ยวนะฮะ เนี่ยจะเป็นในนี้ฮะ เนี่ยสาย PE เนี่ย แขนแต่งครับ แขนแต่ง รอกก็เป็นรอกของวีว่าครับ คันแม็กกี้ครับ ใครสนใจบล็อกอินมาได้ครับ ในเพจ ในเฟซเต้นน ในเฟซอันผมได้นะครับ ก็ ใครสนใจทักมาได้ครับ โอเคนะฮะ ใครสนใจครับ ก็ จะทิ้ง เดี๋ยวจะ แอดมินตอบตลอดครับ ตอบตลอด ตอบตลอด ตัวนี้เอาไว้ ก็ สายตัวนี้ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็ได้เอาไปใช้แล้วล่ะ เป็นสายช็อคสีเหลือง เอามาเป็นสายช็อค เป็นสายเอ็นธรรมดานี่แหละ ครับ สาย 20 ปอนด์ ก็ เดี๋ยวนะ ไอตัวนี้จะขายในราคา 15 บาทแล้วกัน เพราะมันมีไม่เยอะเนาะ มันมีไม่เยอะขายในราคา 15 บาท โอเค สำหรับ นี่ก็ไม่มีอะไรมากก็ ชอบก็สั่งมาได้ครับ ก็เบอร์โทรผมจะบอก เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ครับเบอร์โทร ก็ทำมาได้ครับ ทำมาได้ ครับสำหรับ วันนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ